สวัสดีครับ พบกับผมจ๊ะเสือใบ ในรายการทุ่งหล่อสเตชันทาง JNTV แห่งนี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีข่าว <coughs> แหมพูดสรัวเชียววันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่น้ำดีของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยลองไปนั่งดูนะ ถ้าสมมติว่าเจอพี่แกนะฮะ ก็อันนี้เป็นข่าวเก่าแล้วครับ เมื่อตุลาปีกลายนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์นะขอบคุณนะครับ ก็เป็นแท็กซี่น้ำดีครับ หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบ 7373 กรุงเทพมหานคร ผู้ใดที่เจอแท็กซี่คันนี้เนี่ยก็ไปใช้บริการพี่เขาด้วยนะครับ แล้วแท็กซี่คันนี้น่าใช้บริการยังไงครับ คุณจ๊ะเสือใบ เรามาดูจากบทความนี้ของคมชัดลึกกันเลยนะครับ หัวข้อที่ว่าชื่นชมคนขับแท็กซี่ คืนเงิน 2.5 แสน หลังผู้โดยสารโอนเกิน ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกออนไลน์ด้วยครับ คนขับแท็กซี่คืนเงิน 2.5 แสน หลังผู้โดยสารโอนค่ารถเกิน ประสานสวพ 91 อันนี้เป็นคลื่นที่กรุงเทพนะฮะ ส่งคืนเจ้าของพบประวัติทำความดี ได้ขึ้นทำเนียบคนดี ดร.ใจตนะศรีวังพล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร FM สวพ 91 ร่วมเป็นสักขีพยาน ส่งมอบเงินจำนวน อย่าลืมติดไมค์สักครู่นะครับ จริงๆ เมื่อติดไมค์มันก็คุยได้อะเอาใหม่เอาใหม่ ดร.ใจตนะศรีวังพล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสวพ FM 91 ร่วมเป็นสักขีพยาน ส่งมอบเงินจำนวน 253,303 บาท คืนเจ้าของ หลังผู้โดยสารโอนเข้ารถเกินมา ที่สถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ FM 91 กองตำรวจสื่อสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถนนพหลโยธิน เยื้อง แยกเกษตรนะครับทั้งนี้สืบเนื่องจากเวลาประมาณ 10:50 น.อันนี้เป็นข่าวเก่านะ 20 ตุลาคมนะฮะ คุณศักรินทร์อันประเสริฐอายุ 48 ปี แจ้งผ่านหมายเลขโทรฟรี 1644 ว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ก็คือเวลาประมาณ 10:50 เนี่ยเป็นของเวลา10เวลา 21ของวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ เขาก็แจ้งว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยตอน 2 ทุ่ม ใช้บริการรถแท็กซี่จำรายละเอียดไม่ได้ นั่งมาจากแถวแถวเทเวศไปลงที่ซอยพหลโยธิน 64 ค่าโดยสาร 253 บาท ใช้วิธีโอนเงินจ่ายไป ก็ยื่นโทรศัพท์ให้คนขับแท็กซี่ ดูว่าโอนเงินแล้ว แล้วก็แยกย้ายลงจากรถ ปรากฏว่าพอตื่นมาเช็คเงินจากแอปพลิเคชันในมือถือปรากฏว่าตกใจมาก เพราะเงินหายไปกว่า 200,000 บาท ตรวจสอบยอดเงินจึงทราบว่าที่โอนเงินจ่ายค่าแท็กซี่ไปจาก 253 บาท โอนไป 253,303 บาท ขณะที่โอนเงินเนี่ยมีอาการเมา ปลายทางที่โอนไปคือคุณธนสรทองดี โฟกัสชื่อนี้เอาไว้นะครับ เจ้าของแท็กซี่คันที่ผมพูดเลขทะเบียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณธนสรทองดี หลังจากออกอากาศไป ทีมงานได้ตรวจสอบข้อมูลที่สวพ FM 91 พบว่าคนขับแท็กซี่รายนี้ เคยแจ้งข้อมูลเข้ามาหรือไม่ปรากฏว่าพบข้อมูล คุณธนสรทองดีในทำเนียบคนดี แจ้งเก็บของได้เข้ามาหลายครั้ง ล่าสุดที่แจ้งและนำมาฝากไว้เป็นทรัพย์สินของต่างชาติ มีทั้งเงินไทยและเงินดอลลาร์ ซึ่งได้ประสานส่งมอบคืนให้กับเจ้าของเรียบร้อย นะครับ หลังจากทีมงานติดต่อคนขับหรือคุณธนสรทองดีได้แล้ว จึงประสานแจ้งให้คุณศักรินทราบ จากนั้นมีการพูดคุยออกอากาศกันทางหน้าไมค์ด้วย คุณศักรินเปิดเผยว่าดีใจมากๆขนลุก ไม่คิดว่า จะตามแท็กซี่เจอเร็วขนาดนี้ โดยระบุว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินที่ต้องใช้ในการดูแลรักษาคุณแม่ เนื่องจากก่อนหน้าคุณแม่ประสบอุบัติเหตุ ขอขอบคุณแท็กซี่และสวพ FM 91 มากๆ ที่ช่วยประสานงานได้รับคืนอย่างรวดเร็ว ส่วนคุณธนสรทองดี คนขับแท็กซี่สีเหลือง ย้ำนะครับ สีเหลือง ทะเบียนททหารหอหีบ 7373 กทม ททหารหอหีบ 7373 กทม ซึ่งพี่ธนสรเนี่ยได้เปิดเผยว่าโทรศัพท์ตนเองเนี่ยไม่มีแอปพลิเคชันแจ้งเตือน เมื่อได้รับการประสานจากสวพ 91 ก็รีบเข้าไปตรวจสอบพบยอดเงินดังกล่าวจริงๆ หากสวพ 91 ไม่ได้ติดต่อมา ก็ตั้งใจอยากจะส่งคืน เพราะเคยเก็บของได้ ก็นำมาประสานส่งคืนมาโดยตลอด ครั้งนี้ก็ตั้งใจจะไปแจ้งความ และแจ้งธนาคารให้ตรวจสอบให้ด้วย และนี่คือเรื่องราวของแท็กซี่น้ำดีที่ผม จ๊ะเสือใบอยากจะนำมาเสนอในรายการทุ่งหลอดเซชั่นนะครับ เอาละครับ หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ กับผมจ๊ะเสือใบ รายการทุ่งหลอดสเตชันทาง JNTV แห่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ